NRCT Talk ขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เรามองถึงโอกาสใหม่ๆนะคะทางด้าน Future Food อาหารที่ใช้ Innovation นะคะซึ่งมีการ ดำเนินการเพื่อผลิตนะคะเพื่อจำหน่ายในเชิงพาณิชย์แล้วมีผู้ประกอบการหลายท่านที่ได้นำเรื่องของวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเข้าไปสนับสนุนให้การพัฒนาผลิตภัณฑ์ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานในมิติสุขภาพเราก็ยังมีในเรื่องของการมองของอาหารในเรื่องของช่วงวัยอย่างเช่นอาหารเพื่อผู้สูงอายุแต่วันนี้มีหลายผลิตภัณฑ์ทีเดียวซึ่งเป็นกลไกที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนของทางวชภายใต้ Innovative House ค่ะตอนนี้ในมิติของเรื่องของอาหารกับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ได้รับการ ตื่นตาตื่นใจจากภาคประชาชนนะคะในการที่จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะและมีคุณค่าให้กับทางโภชนาการสูงในวันนี้นอกเหนือจากในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่จะได้มีการนำเสนอจาก สาม สี่ ผู้ประกอบการแล้วก็จะมีทางท่านนักวิจัยมาร่วมให้ข้อมูลที่ที่ถูกต้องด้วยนะคะจากการวิจัยนำไปสู่ทันได้อย่างไรวันนี้ก็ยังมีผู้ประกอบการซึ่งก็จะมีลำดับกันไปซึ่งในช่วงแรกเนี่ยทางบริษัททอปโฟนะคะก็จะเข้ามาพูดคุยให้ฟังก็อยากให้ทางท่านสื่อมวลชนเนี่ยได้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 ร่วมรับฟังแล้วก็สื่อสารให้เห็นภาพว่าโอกาสใหม่ๆจากการนำเรื่องวิทยาศาสตร์นวัตกรรมไปสนับสนุนเนี่ยสามารถสร้างโอกาสที่ดีในเรื่องของ ผู้ประกอบการของไทยในการผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้อย่างไรเดี๋ยวอยากจะให้ทาง ได้คุยสั้นๆนิดนึงนะคะว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
พัฒนาจากววนอย่างไรและประสบความสำเร็จอย่างไร
ตัวผลิตภัณฑ์ตัวเต้าหู้แผ่นอบกรอบนะครับ ก็คือได้รับการสนับสนุนจากทางวชเพื่อพัฒนาในเรื่องของสูตรกระบวนการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนปัจจุบันเนี่ยสามารถ ออกสู่ตลาดได้อย่างแท้จริงนะครับ โดย เริ่มต้นเนี่ยก็คือ เรามีการพัฒนาอยู่แค่เพียงในแค่ lab scale นะครับอยู่ที่มหาลัยครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีการต่อยอด up scale ขึ้นไป โดยการที่เราเนี่ยไปทดลองผลิตแล้วก็คือ ทำ ปรับปรุงกระบวนการผลิตในในระดับ โอ อี เอ็ม นะครับ เพื่อให้สามารถ ทำผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมาจำหน่ายสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างแท้จริงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือมีการออกสู่ตลาดแล้วนะครับ ก็ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างดีครับ แล้วคือเนื่องจากด้วยปัจจุบันกระแสรักสุขภาพเนี่ยก็คือกำลังมา ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นเทรนด์ เกี่ยวกับเรื่องของกระแสรักสุขภาพด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวฟังกันตอนเสวนาค่ะทางผอ.สุภพรนี้เป็นผู้ดูแลในกลไก Innovative House มีประเด็นสั้นๆไหมคะที่จะแนะนำในส่วนของงาน Innovative House เชิญค่ะ
Innovative House ก็ถือว่าเป็น เครื่องมือนะคะที่ช่วยในการนำงานวิจัยและนวัตกรรมนะคะไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านบริษัทผู้ประกอบการที่มีความสนใจนะคะต้องการนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ก็สามารถติดต่อทาง Innovative House ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านนะคะเดี๋ยวติดตามต่อในเวทีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ